เขาบอกว่ารอบที่แล้วมาพิษรักพิษณุโลกท่อนหนึ่ง รอบนี้ต้องจัดแล้วนะ ตายแล้ว
ได้นะเป็นเพลงนะ
อย่างนี้หนูขออนุญาตไม่พ่ออย่างนี้หนูขอเล่าให้ฟัง หนูไปงานเกือบทุกวันเลย การบ้านหนูก็เยอะมาก หนูตามเพลงไม่ทันหนูขอสารภาพ ให้อภัยหนูนะคะเนี่ย ให้อภัยหนูไหมคะ ให้ <laughs> แต่ว่ามีแม่ยืนอยู่ตรงนู้นบอกว่า แล้วสัญญาไว้ แล้วดุมากเลยนะคะหนึ่งท่อน หนึ่งท่อนได้ไหมคะ ผิดพลาดไม่ว่าหนูนะคะ ห้ามว่าหนูนะคะ ตบมือเป็นกำลังใจให้หน่อย หนูจะได้ร้องถูกนะคะ หนูจะร้องถูกไหม มาแล้วลองหน่อย มันขึ้นต้นว่าอะไรนะคะ ลืมแล้ว ใช่เมื่อคืนหนูซ้อมอยู่ค่ะไลฟ์สดซ้อมอยู่แต่ว่า อ๋อพี่ ใช่หนูร้องให้แบบคุณนิวฟังใช่ไหมคะ หนูที่หนูบอกไปในไลฟ์ก็คือยังไม่ผ่านนะคะ เพราะว่ายังจำเมโลดี้ยังไม่ได้นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะแม่แม่ ขอโทษจริง ๆนะคะ แล้วก็หนูทำการบ้านไม่ทันจริง ๆนะคะ พี่จอดแพคอยมาค่ะ พี่จอดแพคอย แม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก โชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำหนาวน้ำจากเหนือลอยมา แอบยิงซบผักตบชวา เสียงขลุ่ยพลิ้วมาจากลำน้ำยม สวรรค์คงสาบ บาปคงซ้ำเพราะกรรมของพี่ พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ ไม่เห็นมี สาวในตาคม อะไรต่อ เราก็หามองนะคะใครจะร้องบ้างนะคะเนี่ยไม่มีใครร้องเลยแม่แม่ขอแม่แม่ไม่ช่วยหนูเลยเหรอคะ ขอโทษด้วยนะคะ ได้ประมาณนี้จริงๆหนูก็ยังจำเนื้อไม่ได้ทั้งหมด แล้วก็ เมโลดี้ก็ยังไม่ได้นะคะ หนูหาเวลาไม่ทันจริงๆ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาเพลงนี้แทนนะคะ เป็นเพลงที่ เตือนใจหนูนะคะเสมอ ว่าหนูก็เป็นเพียงแค่ นักร้องบ้านนอกนะคะ ที่ลากลำโพงไปเปิดหมวกนะคะ ตามตลาดนัด เป็นนักร้องที่ สู้ไปกับย่านะคะ แบกลำโพงขึ้นมอเตอร์ไซค์นะคะ ไปกันสองคน หนูก็ยังนึกเสมอว่าหนูมาจากตรงไหน หนูไม่เคยคิดนะคะว่าหนูจะโด่งดัง หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะเป็นที่รักมากมายขนาดนี้